ห้า อันดับเพชรแพงที่สุดในโลก อันดับ ห้า Pink Star ถูกค้นพบในประเทศแอฟริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยสีที่สดสวยสีชมพูสดใส น้ำหนักถึง ห้าจุดหก กะรัต จึงได้ราคาไป เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านเหรียญ หรือราวๆ สองจุดห้า พันล้านบาทเลยทีเดียว อันดับ สี่ Centenary Diamond ถูกค้นพบในเหมืองแร่ของบริษัท De Beers น้ำหนักเพชรดิบถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้ากะรัต และเมื่อผ่านการเจียระไนรูปทรงคล้ายหัวใจน้ำหนักถึง สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปด กะรัต จัดอยู่ในเพชรเกรดดีหรือเพชรไม่มีสี สวยงามไร้ที่ราคาราว หนึ่ง ล้านเหรียญหรือ สามจุดห้า พันล้านบาท อันดับ สาม Hope Diamond เพชรสีน้ำเงินแสนลึกลับ ขนาด สี่สิบสองจุดห้ากะรัต เป็นเพชรที่แพงที่สุดมูลค่าถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญหรือประมาณ แปดจุดแปด พันล้านบาท ถูกค้นพบในเหมืองในอินเดีย ถูกเล่าขานว่าเป็นเพชรต้องคำสาป ปัจจุบันมาจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติประวัติศาสตร์วอชิงตัน อันดับ สอง คาริเนน ที่มาพร้อมขนาดเพชรดิบใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง สามพันหนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้ากะรัต มูลค่า สองพัน ล้านเหรียญหรือราวๆ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ปัจจุบันถูกแบ่งออกเป็น เก้า ชิ้นไปประดับประดาบนมงกุฎตามภาพเลยจ้า และอันดับหนึ่ง โคอินอร์ เป็นเพชรน้ำงามรูปทรงไข่เปล่งประกายระยิบระยับไร้ที่ติและหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัม เรียกได้ว่าประเมินค่าไม่ได้ ถูกค้นพบในประเทศอินเดียในช่วงปี พันสามร้อย และถูกเปลี่ยนมือผู้ครอบครองอยู่ ผ่านการแย่งชิงผ่านสงครามหลายครั้ง จนปัจจุบันราชวงศ์อังกฤษได้นำไปประดับไว้บนมงกุฎนั่นเอง สุดท้ายนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ พลอยแท้คัดพิเศษ มีใบรับประกันตลอดอายุการใช้งาน มีหน้าร้าน AUFU store ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ไอ จี ไลน์ ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ